ดอกเข็มออกมารอบนี้ไม่ค่อยใหญ่เลยค่ะ เขาออกรอบที่แล้วนะ โอ้ย ดอกเขาใหญ่เท่าขันเลยอะแบบ อื้อหือ ขนาดนี้เลยค่ะ ดอกเขาอะ ดอกเขาใหญ่เท่าขันเนี่ย ขนาดมือ Yaizam ขนาดนี้เลย แล้วก็ดอกออกมาทนทน เพราะ Yaizam ราดรดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนาะ ดอกเขาใหญ่มากๆ รอบนี้ไม่ได้ทำค่ะ ไม่ได้ให้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ดอกก็เลยได้แค่นี้เอง <laughs> อันนี้ก็ทำเพิ่มไว้นะคะ ก็ต้องทำไว้เยอะๆค่ะ เพราะเราไม่รู้ว่าเขาจะเป็นหรือไม่เป็นนะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เพราะบางทีมันก็ไม่ได้ทุกขวดนะคะ เราก็ต้องพยายามหาน้ำหลายๆแหล่ง อันนี้น้ำแหล่งเดียวกันนะคะ แต่ได้มาแค่สองขวด เอ๋ย ดอกนิดเดียวเอง <laughs> เดี๋ยวต้องให้เขาอีกแล้วค่ะ เขาจะได้ไปย่อยสลายปุ๋ยในดินเนาะ ดอกจะได้โตๆงามๆ ดูสิคะ ดอกนิดเดียวเอง ดอกไม่ใหญ่เลย ถ้าให้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอ่ะ เขาก็จะโตขึ้นมาอีกหน่อยนึงค่ะ อันนี้เราแค่แค่ให้น้ำธรรมดา ทับทิมก็เหมือนกัน <laughs> ออกมาลูกนิดนึง <laughs> ตอนที่ให้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงด้วยปุ๋ยด้วยอะไรเงี้ยนะคะ ลูกเขาจะใหญ่กว่านี้จ้ะ แต่ก็ดีเนาะ ร่มรื่น ถูกใจก็ช่วยไลค์ ถ้าใช่ก็ช่วยแชร์ ช่วยกดติดตาม แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจด้วยนะจ๊ะ กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป วันนี้ Yaizam ขอตัวก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย